สวัสดีพี่น้องทุกท่านนะครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับหนุ่มบ้านโคกนะครับ วันนี้มาเลาะหาดูมิ้มนะครับ ริมบึงครับ ก็ไปเจอรังอ่อนๆรังหนึ่งแต่ไม่ได้ไม่ได้ถ่ายนะครับ ผมมาเจอนี่ครับ ลูกครอกครับ ปลาลูกคอก ลูกครอกปลาช่อนนะครับ ไม่เจอพ่อแม่มันนะครับ อยู่ในบ่อของเขาหรอกนะครับ <laughs> เดี๋ยวเราลองดูภาพใต้น้ำของลูกปลาช่อนกันดีกว่านะครับ แม่เผื่อจะได้ภาพสวยๆนะครับ ก็ตัวแดงๆนี่สวยดีนะครับปลาช่อนนะครับ ถ้าเป็นคนอีสานนี่ก็มกแล้วครับพี่น้องครับ <laughs> ดราม่าคักๆก็เดี๋ยวดูภาพใต้น้ำของมันกันนะครับ ผมไม่รู้ว่าในกล้องเห็นหรือเปล่านะ เป็นฝูงเลยข้างล่างนั่นนะครับ เดี๋ยวรอมันว่ายออกมาแถบนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวให้ดูครับพี่น้องครับ น่าจะได้มุมกล้องที่แปลกใหม่ดีนะครับสำหรับผมนะครับ เดี๋ยวดูกันครับ ได้เห็นกันไปแล้วนะครับสำหรับภาพใต้น้ำของลูกครอก ปลาช่อนนะครับ ลูกครอกลูกครอก หวังว่าจะถูกใจนะครับ ผมก็ยังไม่เห็นว่ามันจะโอเคเท่าไหร่หรอกนะครับ เดี๋ยวเอาไปตัดต่อถึงจะรู้ว่ามันจะดีหรือเปล่านะครับ เสียงอาจจะไม่ดีนะครับ ผมเอาไม้ มัดกับกล้องลงไปนะครับ ก็ใช้เคสกันน้ำนะครับ กลัวกล้องพัง ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยช่องหนุ่มบ้านโคกนะครับ ติชมกันได้นะครับ คลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ